สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆแกงหน่อไม้นะคะ เป็นเมนู อาหารของชาวอีสานนะคะอันดับแรกเราก็ จะโขลกพริก กับข้าวเบียร์ นะคะ โขลก แล้วก็ย่านางนะคะ บางคนก็จะปั่น บางคนก็จะขยำเข้ากับน้ำเปล่าให้มันเป็นน้ำสีเขียว ทำให้สีสันน่าทานขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำข้าวเบียร์ลงไปต้ม ให้มันเดือด เตรียมวัสดุอย่างอื่น เช่นเห็ดหูหนูหั่นให้เรียบร้อยล้างให้สะอาด ผักแมงลัก ใบชะอม อันนี้ภาษาภาคกลางไม่รู้ว่าเรียกอะไรบ้านภาษาอีสานเอิ้นผักกะแยง หลังจากนั้น เอาหน่อไม้กับพริกที่เราโขลกไว้ลงไปต้มในหม้อนะคะ ทิ้งไว้ พักหนึ่งนะคะ จนน้ำ เริ่มเดือด นะคะ เราก็เริ่มปรุงรสตามใจชอบค่ะว่า หลักๆเราจะใช้น้ำปลาร้าแล้วก็ ปรุงรสปกติผงปรุงรสหรือ น้ำปลาผงชูรสอย่างเงี้ยนะคะปรุงตามใจชอบนี่หน้าตา หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วแกงหน่อไม้ของชาวอีสานก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ